มื่อนี่คุณสาวของเฮาอยากกินอะไรที่มันเป็นทะเลทะเลอะเธอเออ
อยากตอนไหน
เอาก็เธอบอกว่าเธออยากไงเออฉันก็เลยจัดให้เลยฉันจะจัดให้เธอกุ้งสองตัวแล้วก็ปลาหมึกสองชิ้นพอนะจ๊ะแล้วก็วันนี้เราจะมาต้มยำทะเลนะเธอใส่อย่างก็ใส่เห็ดโอ้ยเฮียเห็ดกะเฮียสูต้มยำทะเลใส่อย่างเธอใส่โอ้ยเอาดี
อ๋อ ใส่หม้อ ใส่ ใส่อันตะไคร้ใส่ผักชีใส่ข่าใส่ใบบักนาวเออใบบักหูด
ๆค่ะเออ ก็เลยก็เลยไม่บอกกูมาหอดขั้นตอนการอีหยังเนี่ยขั้นตอนการหั่นข่าค่ะทุกคนค่ะ
หั่นตะไคร้หั่นข่า
หั่นข่าหั่นตะไคร้เอออันนี้อันนี้ก็หั่นตะไคร้ตะไคร้เขาก็มาทุบๆๆๆก่อนค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็จะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เราก็จะมาตีกันให้ทุกคนดูเออเฮ้ยมีสาระเราเป็นคนมีสาระสิดูสิเห็นไหมเนี่ยแค่ทานได้บกูดก็กินขาดแล้วเห็นบ่ล่ะเออนี่ไงเด็ดไปเลยจ้าเสร็จแล้วเขาก็มาอันหั่นต้นหอมค่ะหั่นต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้เลยนะคะทุกคนค่ะเขาสู้อันเขาสู้โหมดยังเกาะโหมดสาระเออนิดนึงนะคะนี่กับผักชีกับหั่นคือกันค่ะทุกคนค่ะแล้วเราก็มาใส่มะเขือเทศมะเขือเทศกับใส่สามหน่วยคือเก้าตามสเต็ปค่ะก็เหมือนเดิมนั่นแหละใส่ไปแต่เราก็ไม่กินหรอกเออเพราะเป็นสีสันเออผู้ชายก็รับจบหมดเลยนะเธออันนี้ก็คือแบบว่าเห็ดเห็ดเฟี้ยงเนาะเอ้ยเห็ดหยังเออเห็ดเฟี้ยงถึงแล้วเออแล้วก็เฮาก็มาตำบักพริกกระเทียมคือเก่าละจ้าก็เผ็ดๆเหมือนเดิมแหละเนาะเป็นคนชอบกินเผ็ดเพราะว่าเรามันจี๊ดจ๊าดโดนใจ
ปกติก็ไม่มีนะ เนี่ย เขากินเอง เห็ดเฟียงเฮ้ยเห็ดฟาง บ่แม่นดอก
<laughs> นี่หมอกะซุกเอ้ยบ่แม่นหมอซุก
หม้อเดือด
หมอกะเดือดเออหมอกะเดือดพอดีเฮาก็ใส่เครื่องเทศของเฮาลงไปเลยจ้าใส่ลงไปโลพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็เป็นอิหยัง
แล้วก็ใส่มะขาม
มะขามมะขามเปียกก็ใส่ลงไปทั้งกระสันเลยจ้าทุกคนแบบว่าให้มันแบบเปรี้ยวๆนิดนึงเฮาก็หมุนตัวโชว์นิดนึงก่อนค่อยใส่บักพริกลงไปเออใส่ลงไปเลยเด้อจ้าเด้อบักพริกเฮาก็บ่ต้องไปตำแหลกแห้งดอกพี่น้องเพราะว่ามันเมื่อย <laughs> แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยแล้วก็ตามด้วยจุ้งแล้วก็ปลาหมึกของเรานะคะเธอกินสองตอนเด้อโอเคบ่
เอาบ่อิ่ม
แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะเด้อแบบว่าเพื่อเพิ่มให้เพิ่มความแบบความเปรี้ยวปี๊ดๆอะไรอย่างงี้เนาะทุกคนค่ะกับโคเลโคเลนิดนึงค่ะก็มาขั้นตอนการปรุงขั้นตอนการปรุงก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนถ้ากับปรุงตามใจชอบเลยบ่มีดราม่าเด้อทุกคนเด้อตบนะคะตบนะคะเอออ่ะใส่ลงไปตบเธอตบเธอ
ตัวไผ ไม่ได้
จะตบ เอฟ ซี ฉันโอแมนแมนหยอกๆแล้วจะเดินก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยแล้วก็โคเลโคเลโคเลเอาแมนเอาก็ถึงแล้วเนี่ยว่ะ
เสร็จแล้ว
ก็โคเลเนาะเออพอมันสุกแล้วเราก็แบบว่าใส่อันต้นหอมผักชีลงไปเลยแล้วก็โคเลโคเลนิดนึงนะคะนี่ก็อันนี้ก็ติดเอออันปิดไฟได้เลยทุกคนปิดไฟได้เลยนะคะก็ตักโชยนิดนึงนิดนึงอันนี้ก็ขออนุญาตซิมในหม้อเด้อทุกคนค่ะเพราะมันฮ้อนมันฮ้อนมากเลยทุกคนขออนุญาตซิมนะจ๊ะซิมนะจ๊ะกับอาสาคือเก่านั่นแหละอุบลรัตน์อ่ะก็เหมือนเดิมนะคะ
ไม่อร่อยเหมือนเดิม
จะบอกว่าเฮ้ยอร่อยสิเธอพูดแบบนี้ได้ไงเนี่ยหาเออไปจ้าทุกคนไปกินกัน